สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มีข่าวสาร การอัปเดตซอฟต์แวร์ของ Apple แล้วก็ เป็น iPadOS สิบเจ็ด จุดสามจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดหก เมกะไบต์ เป็นการอัปเดต แก้ไขข้อบกพร่อง ของข้อความ อาจ ซ้ำกันและก็ทับกัน ในการป้อนข้อมูล เพื่อนๆสามารถอัปเดตได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป iPad ที่ผมใช้เป็น iPad Gen หก ยังได้อัปเดต iPadOS สิบเจ็ด จุดสามจุดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลองอัปเดตกันว่า อัปเดตไปแล้วเครื่อง จะ ช้า ขึ้นหรือว่า แล้วก็แบต เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาทำการ อัปเดตกันตอนนี้เลย ใส่รหัสสักครู่นะ เป็น iPadOS สิบเจ็ดจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ในการอัปเดตแต่ละครั้งอาจจะทำ มันจะช้าหรือเร็ว แล้วก็ต้องกินเวลา ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีกว่าจะเสร็จ เราก็จะไม่อัปเดตให้เพื่อนๆดูจนจบ หากเพื่อนๆชอบข่าวสารการอัปเดตแบบนี้ ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ